ทั้งตัวเหลือเงิน สิบสอง บาท ภรรยาไม่ทิ้ง ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือ สิบสอง บาท บ้านโคราช ก้องสหรัถ ความหล่อเป็นเหตุ รัก สามสิบ ปีเกือบล่ม งานแต่งไม่มีวันจัด หากจะพูดถึงดารานักแสดงชายที่ได้รับฉายาว่าสามีแห่งชาติ หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของก้องสหรัถสังคปรีชา ติดโผอยู่ด้วยแล้วอย่างแน่นอน ด้วยวัย ห้าสิบสอง ปี แต่ก็ยังคงความหล่ออบอุ่น และทัศนคติด้านความรักที่ใครหลายคนชื่นชอบ ก้องกล่าวถึงชีวิตในวัย ห้าสิบสอง ปีว่า รู้สึกชีวิตนิ่งขึ้น พอมีเหตุการณ์อะไรผ่านเข้ามาในชีวิต ก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เคยผ่านเข้ามาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดในวัยนี้คือการพักผ่อน เพราะตัวเองทำงานหนักจนเพื่อนแซวว่าทำงานใช้หนี้หรือ บางทีพอนอนนึกไป เราต้องรับงานเยอะขนาดนี้เลยหรือ ในด้านชีวิตรักของก้องนั้นไม่ค่อยได้เปิดเผยที่ไหน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มาเปิดเผยในรายการว่า คบกับเก๋แฟนนอกวงการมามากกว่า สามสิบ ปีแล้ว เจอกันตั้งแต่สมัยเรียน ด้วยความที่ฝ่ายหญิงเป็นคนเรียบง่ายไม่ได้ฟุ้งเฟ้อ จนทุกวันนี้มีทุกอย่างเขาก็ยังเหมือนเดิม และมีจิตเมตตากับสัตว์และคนไปหมด ด้วยความที่เริ่มต้นมาจากศูนย์ด้วยกัน ก้องเล่าว่ามีช่วงที่จะแวะกินก๋วยเตี๋ยว มีเงินติดตัวคนละ สิบสอง บาท สิบเจ็ด บาท ก็แบ่งกันกินก๋วยเตี๋ยวกันคนละชาม เหลือเงินขึ้นรถเมล์ สองจุดห้าสิบ บาท แล้วให้เขาต่อรถเมล์ไปอีก หนึ่งจุดห้าสิบ บาท ถึงบ้านก็หมดศูนย์บาทพอดี เคยลำบากมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นพอตอนนี้มั่นคง ไม่มีอะไรลำบากไปกว่านี้แล้ว สำหรับเรื่องแต่งงานก้องกล่าวว่าไม่จำเป็น คิดว่าเป็นเพียงวันหนึ่งที่เชิญแขกมาเยอะๆ แล้วพอแขกกลับบ้านไปทุกอย่างก็เหมือนเดิม คิดว่าเรื่องความเข้าใจสำคัญที่สุด มันต้องถอยกันคนละก้าว เข้าใจกันมันถึงจะยืนยาว ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจในรายการสามแซ่บ ถึงเรื่องราวที่ฮอตจนเจอแฟนคลับปริศนาบุกถึงบ้านเพื่อขอแต่งงาน โดยก้องได้เผยว่าเขาก็คงชื่นชอบครับ ไม่ได้คิดร้ายอะไร พูดตรงๆ เขาเขามาจอดรถรออยู่ที่หน้าบ้าน ยังไม่ได้เข้ามาในรั้วบ้าน จอดอยู่บ่อยมากจนผมเริ่มกังวล จนวันหนึ่งเรากำลังเพิ่งเข้ามาในบ้าน แล้วก็มีสตาฟและเจ้าหน้าที่น้องๆที่ดูเครื่องดนตรี และเหมือนประตูบ้านเปิดอยู่แล้ว เขาก็เดินเข้ามา ผมก็ตกใจจึงขอให้เขาเข้ามาคุยที่หน้าบ้านก่อน ก็คุยกับเขาจนถึงช่วงเวลาที่เขาจะกลับ ซึ่งเขาได้เผยว่าแต่ขออะไรอย่างได้ไหม ซึ่งนาทีนั้นตนได้เผยว่าได้ครับ เพราะคิดว่าขอลายเซ็นขอถ่ายรูป ซึ่งอีกฝั่งได้พูดกลับมาในทันทีว่าขอแต่งงาน ซึ่งสตาฟที่อยู่ด้วยสวนกลับไปทันทีว่าไม่ได้ครับ พร้อมเผยต่อว่าก็เป็นเรื่องฮาๆ เขาคงปลื้มก็บอกไปว่าขอแต่งงานไม่ได้ แต่ขอถ่ายรูปและลายเซ็นได้ครับ เรียกได้ว่าความฮอตของพี่ก้องนั้นร้อนแรงแบบสุดๆ จนทำเอาแฟนคลับอดใจที่จะบุกมาขอแต่งงานกันถึงหน้าบ้านไม่ได้เลยทีเดียว